ข่าวดีพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆท่านนะคะ1โครงการดีๆจากทางรัฐบาลอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้าของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะตอนนี้นะคะได้มีความพร้อมในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเด็กในครอบครัวที่ยากจนนะคะโดยให้ความช่วยเหลือและที่สำคัญอยู่ที่ 3,000 บาทค่ะในส่วนของการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐในครั้งนี้เป็นแบบไหนเป็นอย่างไรใครบ้างจะได้รับสิทธิ์ศึกษารายละเอียดเงื่อนไขในการลงทะเบียนรับสิทธิ์เลยค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนนะคะโดยจะมีการช่วยเหลือไม่เกิน 3,000 บาทต่อครั้งค่ะติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารจากเพจไทยคู่ฟ้าของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะโดยทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมช่วยเหลือเด็กในครอบครัวที่ยากจนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือในการแก้ปัญหานะคะและที่สำคัญค่ะเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจนคุณผู้ชมที่อยู่ในส่วนของหลักเกณฑ์เงื่อนไขก็สามารถขอรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือได้นะคะคุณสมบัติเป็นอย่างไรคุณสมบัติเป็นแบบไหนเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามค่ะเงินนี้เรียกว่าเงินสงเคราะห์ในครอบครัวยากจนนะคะคุณผู้ชมในการให้ความช่วยเหลือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นรายครั้งนะคะส่วนคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการเป็นแบบนี้ค่ะสมบัติที่เข้าร่วมโครงการต้องเป็นครอบครัวที่มีอายุไม่เกิน18ปีบริบูรณ์นะคะอยู่ระหว่างการศึกษาอายุไม่เกิน20ปีบริบูรณ์แล้วก็ครอบครัวยากจนแล้วก็ประสบปัญหาความเดือดร้อนเป็นเด็กกำพร้ายากจนพิการทางด้านร่างกายสมองและก็ปัญญารวมไปถึงจิตใจบิดามารดาหรือว่าผู้ปกครองถูกจำคุกกักขังพิการไม่สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้ค่ะการช่วยเหลือจะให้เป็นเงินนะคะเงินนี้คือครั้งละไม่เกิน 1,000 บาทกรณีครอบครัวมีเด็ก1คนค่ะครั้งละไม่เกิน 3,000 บาทกรณีครอบครัวมีเด็กเกิน1คนค่ะและก็พร้อมกับสิ่งของที่เป็นอุปโภคบริโภคด้วยนะคะกรณีให้ความช่วยเหลือเป็นสิ่งของไม่เกิน 1,000 บาทครอบครัวมีเด็ก1คนค่ะไม่เกิน 3,000 บาทก็คือครอบครัวมีเด็กเกิน1คนค่ะส่วนทั้งเงินแล้วก็ทั้งสิ่งของวงเงินไม่เกิน 2,000 บาทนะคะสำหรับครอบครัวมีเด็ก1คนและไม่เกิน 3,000 บาทสำหรับครอบครัวมีเด็กเกิน1คนค่ะเพราะฉะนั้นในการดำเนินการโครงการนี้นะคะจะดำเนินการตามหลักเบิกจ่ายของเงินสงเคราะห์ครอบครัวยากจนในอัตราหลักเกณฑ์ของทางกระทรวงการคลังกำหนดส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดตามได้ที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ค่ะของทางพม.ซึ่งก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนสำหรับใครที่อยู่ในส่วนของครอบครัวยากจนหรือว่าเป็นเด็กที่อยู่ในครอบครัวยากจนก็ขอรับความช่วยเหลือจากเว็บไซต์นะคะของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ที่ระบบสวัสดิการเด็กและก็ครอบครัวค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ